สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปแนวทางชีวิตของคนเกิดวันพุธค่ะ แนวทางในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำนะคะ กรอบเวลา 3-9 มกราคม 2564 นะคะ 3-9 มกราคม 2564 ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ในส่วนคำทำนายในเรื่องของการงานนะนักเรียนนักศึกษาสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้นะคะไปใช้กับเรื่องของการเรียนการศึกษาของเราได้นะคะคำทำนายในเรื่องการงาน คนเกิดวันพุธค่ะ 3-9 มกราคม 2564 มาดูกันว่าแนวทางในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ควรจะทำอย่างไรนะคะ คนเกิดวันพุธ 3-9 มกราคม ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะมีแบบว่าต้องเหนื่อยบ้าง <laughs> เหนื่อยต้องเคลียร์ต้องสะสางนะ มีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องสะสาง อาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำเยอะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง หรืออาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะ ในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพิ่มจากที่ทำอยู่เดิมนะ บางคนพยายามที่จะหาจ็อบ2จ็อบ3นะ ทำเพิ่มเติมขึ้นมา คือจริงๆแล้ว คุณเองคุณค่อนข้างจะไม่ใช่ว่าเราขยันขันแข็งอะไรมากมายนะ เราก็มีแบบอืดๆเอื่อยๆบ้าง แต่ว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะด้วยความมุ่งมั่นหรือความพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ก็ทำให้คุณแบบ มันมีเรื่องต้องตัดสินใจที่จะต้องแบบใช้เหตุใช้ผลนะคะ ต้องใช้ความเด็ดขาดก็เลยอาจจะต้องแบบโอเคกั้นใจนะคะ มันอาจจะขัดกับความรู้สึกลึกๆของเรา นะคนเกิดวันพุธเราอยากสบายๆแต่ว่าพอมีปัญหาบางอย่างขึ้นมาเราก็อาจจะต้องได้ตัดใจว่าฉันจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างให้เด็ดขาดสักทีแก้ปัญหาให้มัน หลุดพ้นจากตรงนี้สักทีคือมันมีปัญหาที่ซึ่งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นปัญหามานานละแต่เราอาจจะเลี้ยงไว้อยู่ <laughs> เหมือนเลี้ยงไข้อะค่ะปัญหาที่ไม่แก้สักทีทีนี้กลัวมันบานปลายนะคะ 3-9 มกราคมนี้ต้องจัดการบางสิ่งบางอย่างให้มันเด็ดขาดนะคะในขณะเดียวกันต้องบริหารจัดการ เวลาจัดลำดับความสำคัญของงานของคุณให้ดีนะข้อดีนะคะในช่วง 3-9 มกราคมคือเพื่อนร่วมงานเพื่อนนะคะ คนรอบข้างพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณ คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ นะคือไม่ได้ต่อสู้โดยลำพังนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยพอมีคนช่วยมันก็ดีใช่ไหมคะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโอกาสที่เราจะเหนื่อยน้อยลงโอกาสที่ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากขึ้น ก็มีนะคะแต่ว่าอยากจะเน้นว่าเราต้องใช้เหตุใช้ผลในการพิจารณาในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าปล่อยให้ปัญหามันบานปลายอย่าเลี้ยงไข้นะคะรู้ว่าสิ่งไหนที่มันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการงานของเราก็ต้องรีบจัดการรีบแก้ไข มาดูการเงินกันบ้าง ด้วยดวงของคนเกิดวันพุธช่วง 3-9 มกราคม 64 เนี่ยในเรื่องการเงินโดดเด่นในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวการสนับสนุนจากคนในครอบครัวหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องการเงินมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเท่าไหร่ บางทีอาจจะมีความล่าช้าหรือบางทีคุณจะต้องหงุดหงิดรำคาญใจในเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะรายรับรายจ่ายนะคุณเองคุณก็วางแผนมาดีแล้วล่ะแต่ว่ามันมีบางประเด็นบางเรื่องที่มันแบบ ทำให้รำคาญทำให้ไม่พอใจนะอารมณ์ขึ้น <coughs> คือบางทีคุณคิดว่าคุณทุ่มเทมาเยอะนะทุ่มเทในเรื่องของการงานแต่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการเงินมันดูนิ่งๆมันดูอืดๆมันดูไม่ไปไหนไปไหนนะคะ เงินก็ไม่พัฒนาเงินไม่งอกเงยนะอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าไม่สบายใจนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นขอให้อดทนทำงานต่อไป เงินเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะคะก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะได้มาน้อยก็ใช้น้อยนะคะได้เยอะก็ แบ่งเก็บนะคะแบ่งเก็บเพื่อที่จะเป็นทุนสำรองไว้ในอนาคตบ้างในขณะเดียวกันคนเกิดวันพุธท่านไหนที่ มีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหมุนไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่างที่บอกผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะขอแค่เราเอ่ยปากเนาะ คือจริงๆคุณอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็นะลองดูนะคะคนเกิดวันพุธ มีคนพร้อมช่วยเหลือค่ะไม่ว่าจะการงานหรือการเงินถือว่าดีพอสมควร มาดูความรักกันเริ่มที่คนโสดก่อน 3-9 มกราคมค่ะ คนโสดวันพุธอุ้ยมีแต่ไพ่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะเอาเป็นว่าคนโสดวันพุธทำงานวนไปค่ะนะถ้าจะมีใครสักคนที่พอจะมาพูดมาคุยกับคุณบ้างก็มาทางสายงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราไปติดต่อประสานงานหรือในช่วงเดินทางไปคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้คือมาในทางสายงานเลยนะแล้วก็ไม่คืบหน้านะเพราะว่าคุณก็ทำแต่งานน่ะ คุณมุ่งไปที่เรื่องของความสำเร็จของงาน มุ่งถึงการพัฒนาความก้าวหน้าและก็ความมั่นคงของงานของตัวเองมากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรักดังนั้นคนโสดวันพุธนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นคุยบ้างนะแต่ว่าเราไม่สนใจก็ขอใช้คำว่าทำงานวนไปนะคะไม่มีเวลาสำหรับความรัก บางท่านบอกว่าดีไม่สนใจอยู่แล้วแต่บางท่านบอกอุ้ยแย่เลยนะ จะมีคนคุยก็มาจากการทำงานนี้แหละค่ะ มาดูคนที่มีแฟนกันบ้าง <coughs> ขอพูดถึงคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก่อนนะคะ คนเกิดวันพุธที่มีความสัมพันธ์ราบรื่นอยู่แล้วนะคะ แนวทางที่จะต้องเตรียม ในช่วง 3-9 มกราคม 64 สิ่งที่จะต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธคือบางทีคุณกับแฟนคุณนะคะพอเข้าช่วงปี 64 ปุ๊บนะเริ่มละงานเยอะความรับผิดชอบเยอะนะอาจจะมีระยะห่างขึ้นมาได้นะอยู่ไกลกันคุยกันน้อยต่างฝ่ายต่างแบบว่ามีความรับผิดชอบคุณเองคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าหลบเลี่ยงคือเหมือนคุณก็หาเวลาว่างให้ตัวเองไม่ได้หาเวลาว่างให้แฟนไม่ได้แฟนคุณก็เหมือนกัน ไม่มีใครมีเวลาว่างให้กันเลยทุกคนโฟกัสในเรื่องของการทำงานดังนั้นมันเป็นไปได้ว่า พอเวลาไม่ตรงกันนะคะมันจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องละ ความ ลังเลความรู้สึกหวาดระแวงนะคะความรู้สึกแบบว่าเอ๊ะเนี่ยทำงานจริงหรือเปล่าหรือว่าไปคุยกับคนอื่นมีคนอื่นไหมนะแทนที่จะมาหาเรากับบอกว่างานยุ่งงานเยอะเยอะจริงหรือเปล่าคือมันจะมีเรื่องของอารมณ์แบบเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอารมณ์งอนอารมณ์น้อยใจอารมณ์รู้สึกว่าแฟนไม่รักแฟนไม่ชอบแฟนไม่สนใจแฟนจะไม่มีคนอื่นแฟนจะเลิกนะคะคือคิดเยอะนะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธต้องหนักแน่นนะคะต้องหนักแน่นแล้วก็พยายามเข้าอกเข้าใจถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากลัวคนอื่นจะมาคุยกับแฟนเรากลัวแฟนเราจะหวั่นไหวกับคนอื่นเพราะว่าเวลามีให้กันน้อยบางทีสัปดาห์เนี้ยนะคะช่วง 3-9 เนี่ยคุณอาจจะวางแผนไว้ว่าจะต้องเจอกันแต่ว่าเราก็งานเยอะเราไม่สามารถปลีกตัวได้เราไปหาเขาไม่ได้หรือเขามาหาเราไม่ได้อะไรเงี้ยนะก็ต้องพยายามพูดคุยกันเยอะๆนะคะคุยเยอะคุยถี่ๆโดยที่หลีกเลี่ยงการที่จะมาแสดงออกถึงความวีนความเหวี่ยงความน้อยอกน้อยใจใส่อารมณ์ต่อกันต้องรู้จักอดทนนะคะแล้วก็เชื่อใจกันให้มากๆการที่เราจะเชื่อใจแฟนเราอ่ะ เราก็ต้องเชื่อใจแบบเหมือนกับว่าอย่าปล่อยให้มันมีระยะห่างอ่ะ นะคะนึกออกไหมทักบ่อยๆถามบ่อยๆแต่อย่าถึงขั้นแบบว่าไปให้เขารำคาญนะมันต้องมีวิธีนะมันต้องมีวิธีนะคะคนเกิดวันพุธลองพิจารณาดูถามว่าปัญหารุนแรงไหมไม่รุนแรงหรอกนะคะมันเป็นกรอบเวลาสัปดาห์เดียวเองนะ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้เพราะอารมณ์เรามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอะค่ะ เราอารมณ์ไม่นิ่งเองนะอาจจะเป็นเรื่องฮอร์โมนหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะก็ต้องประคับประคองกันไปอย่าให้เกิดปัญหานะคะ คนเกิดวันพุธที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าล่ะ ปัญหาอาจจะเกิดจากอะไรหลายสิ่งหลายอย่างบางท่านห่างกันแล้วนะคะบางท่านทะเลาะกันล่าสุดก็แตกกันไปคนละทิศคนละทางกระจัดกระจายกันไปอาจจะไม่ได้คุยกันพักหนึ่งแล้วอาจจะต้องการทราบว่า 3-9 มกราคมเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันไหม จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า แม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่จังหวะดีในการปรับความเข้าใจนะคะคุณยังรักเขา เขายังรักคุณนะต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกดีต่อกันแต่มันเหมือนกับสถานการณ์ของคุณสองคนมันทำอะไรมากไม่ได้ นะคะมันติดขัดตรงไหนสักที่หนึ่งนะอาจจะเป็นใจเราใจเขาหรือสถานการณ์โดยรวมตอนนี้มันเหมือนกับมันจบอะค่ะ <coughs> เหมือนกับแตกหักไปแล้วเหมือนกับเลิกไปแล้วและยังไม่มีทางแก้ไข ยังไม่มีทางออกยังมองไม่เห็นอนาคตเลยว่ามันจะมีอะไรที่จะทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม บางท่านนะด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นสมมุติว่าต่อให้คุณกลับมาคุยกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าคุณจะกลับมารักกันเหมือนเดิมเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง นะคะเช่นสมมติว่าคุณสองคนแบบ <coughs> คบกันโดยที่ อยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดปัญหาความหวาดระแวงนู่นนี่นั่นขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกันนะคะเอาจะแก้ยังไงจะแก้โดยการไม่ทะเลาะได้ไหมนะเชื่อใจกันมากขึ้นได้ไหมในเมื่อมันห่างกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะยก ตัวอย่างปัญหาที่มันหาทางออกได้ค่อนข้างยากนะคะดังนั้นฝากคนเกิดวันพุธว่า ดูท่าทีไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะประเมินดูท่าทีเขาแล้วก็ดูใจเราด้วย ดูใจเราด้วยว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าเราขาดเขาถ้าเกิดว่ามันห่างกันไปเลยเราจะทำใจได้ไหมหรือยังไงหรือจะหาทางแก้ไขยังไงแล้วก็ดูท่าทีว่าเขาอยากจะไปต่อกับเราหรือเปล่าเขายังอยากจะคบไหมนะคะเขาพยายามจะติดต่อหาเราหรือเปล่าหรือเขานิ่งๆเฉยๆถ้าเขานิ่งๆเฉยๆก็คงจะต้องยอมรับนะคะว่าบางทีเขาอาจจะกำลังคิดเหมือนกันกับเรานี่แหละเขาก็อาจจะกำลังดูท่าทีเราอยู่บางท่านบอกว่าถ้าเราจะทักหาเขาล่ะนะคะ เราต้องได้คำตอบก่อนนะคะการจะไปทักหาเขานะคุณต้องมีคำตอบไปพูดไปคุยว่าทางแก้ไขเป็นยังไงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผล ถ้าคิดดูแล้วว่า มันไปไม่ไหว ไปไม่ไหวจริงๆสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดน่าจะจบคุณก็ต้องพยายามที่จะยอมรับว่ามันจบนะคะ พยายามยอมรับความเป็นจริงพยายามที่จะไม่หลอกตัวเองนะอันนี้ฝากคนเกิดวันพุธแต่ถ้าคนเกิดวันพุธท่านไหนคุณรู้สึกว่ามันมีทางออกนะนี่ก็ลองพยายามที่จะพูดจะคุยกับแฟนดูนะคะช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธีแก้ไขสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะก็ให้กำลังใจคนเกิดวันพุธไพ่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่า จะทำให้เรารับมือไม่ได้นะคะมันอาจจะเลิกลามันอาจจะถึงขั้นเลิกลาก็ได้นะคะด้วยหน้าไพ่ถ้าเราไม่มีวิธีแก้ไขมันก็อาจจะเลิกแต่ว่าคิดว่าคนเกิดวันพุธเองคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคุณพยายามที่ใช้เหตุผลพิจารณามากกว่าความรู้สึกอยู่แล้วดังนั้นน่าจะรับมือได้ดี นะเป็นกำลังใจให้ค่ะโอกาสหน้าสัปดาห์หน้านะคะถึงค่อยมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ